นั่นดิกินอะไรดีอ่ะร้านแถวนี้ก็เบื่อละ
มีร้านเปิดใหม่อยู่ตรงนั้นไหม
เออไปดิ
เอาซินกลับมาทำไมเนี่ยมาเยี่ยมบ้านเหรอ
อ๋อพอดีว่าฉันกลับมาทำธุระนิดหน่อยอะ แล้วคืนนี้พวกแกสองคนว่างไหมเนี่ยฉันว่าจะชวนไปกินข้าวด้วยกันอะ
กินข้าวเหรออืมได้สิ
โอเคงั้นฉันขอไปทำธุระก่อนนะ
อืม ทำเป็นมาชวนกินข้าวแต่งตัวดูดีแต่นี่ท่วมหัวเนี่ยนะ
นั่นสิฉันได้ข่าวว่าบ้านที่กรุงเทพก็ขายไปละนี่ก็คงจะขายรถด้วยแหละ
จริงเหรอ แสดงว่าบริษัทซินขาดทุนหนักเลยนะเนี่ย
ก็อย่างว่าแหละเห็นคนอื่นเขาทำก็อยากจะทำตามเขาเป็นไงล่ะเจ๊งไม่เป็นท่า
เอาซิน
เอาเม
นี่แกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งกลับมาเมื่อเช้าอ่ะคือฉันมาทำธุระนิดหน่อย
อ๋อได้ข่าวว่าธุรกิจของแกที่ทำอยู่อ่ะขาดทุนหนักเลยเหรอแกก็เลยจะขายรถคันนี้
ใช่ฉันก็ว่าจะขายเอาเงินไปหมุนก่อนน่ะ ที่กลับมาเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละ
แล้วแกจะขายรถคันนี้เท่าไหร่หรอ
อืมเมื่อวานฉันเอาไปให้เต็นท์รถเขาตีราคาว่าจะขายสักห้าแสน
งั้นก็พอดีเลยฉันกำลังอยากจะได้รถมือสองมาขับสักคันหนึ่งอ่ะแกขายให้ฉันเถอะนะ
แกบอกฉันช้าไปอ่ะฉันเพิ่งตกลงขายให้คนอื่นไปนี่ก็กำลังจะไปทำเรื่องโอนแล้วด้วย
นี่ซินเราเป็นญาติกันนะเราโตมาด้วยกันน่ะแกจะขายให้คนอื่นทำไมแกขายให้ฉันดีกว่า
เอางั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรหาเขาก่อนนะ
อืม
ฮัลโหลค่ะคุณเบนซ์คือเรื่องรถอ่ะฉันไม่ขายแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ
เออซินรถคันนี้ของแกก็ใช้งานมานานแล้วอะแกลดให้ฉันหน่อยสิ
ก็ได้เห็นแก่ที่เราเป็นญาติกันฉันลดให้แกสองหมื่นเป็นสี่แสนแปดนะ
โถซินเราเป็นญาติสนิทกันนะแกลดให้ฉันแค่สองหมื่นเองเหรอ อืมงั้นเอางี้ลดให้ฉันแสนหนึ่งแล้วกันเป็นสี่แสนโอเคไหมแล้วไหนกุญแจ ขอบใจจ้ะส่วนเรื่องเงินอ่ะอีกสองสามเดือนฉันค่อยโอนให้นะ
เออเมย์แต่ว่าฉันรีบใช้เงินนะ
ฉันไปละ
เอ้าเมย์ รถคันนี้ของซีนไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ที่แกได้เนี่ย
อ๋อซินมันขายให้ฉันแล้วอ่ะแค่สี่แสนเอง
นี่แกโง่หรือเปล่าเนี่ย
โจ๊กแกพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ก็เมื่อสองวันก่อนน่ะเพื่อนฉันไปซื้อรถรุ่นเดียวกับแกนี่เลยราคามันแค่สามแสน นี่แกกับซีนเป็นญาติกันจริงหรือเปล่าเนี่ย ญาติกันทำไมเอากำไรเยอะจังวะ
แกแน่ใจเหรอโจ๊ก
ก็แน่ใจสิแกจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แกแล้วกัน
เฮ้ยซินนะซินกับญาติพี่น้องก็ไม่เว้นเลยเหรอวะ ฮัลโหลซิน แกรีบลงมาหน้าบ้านเลย เดี๋ยวนี้
มีอะไรเหรอเมย์
มีอะไรงั้นเหรอ ก็รถคันนี้ของแกอ่ะ ฉันไปถามคนอื่นมาละ มือสองราคามันแค่สามแสนเองนะ แต่แกกลับขายให้ฉันตั้งสี่แสนอะนี่แกโกงราคาฉันเหรอ
เป็นไปไม่ได้อ่ะฉันเอาไปให้เต็นท์รถหลายๆที่เขาตีราคาดูเขาก็ให้ราคาที่ห้าแสนกันทั้งนั้นนะ
แกไม่ต้องพูดมากละ รถคันนี้ฉันไม่เอาละ เอากุญแจคืนไป ดีนะเนี่ยที่ฉันยังไม่จ่ายเงินให้แก
เมย์ฉันว่าเราต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่เลยอ่ะ
เข้าใจผิดนั้นเหรอ นี่แกโกงราคาฉันอะยังมีหน้ามาบอกว่าฉันเข้าใจผิดนั่นเหรอ
เออคุณซินครับ คุณซินมีปัญหามีเรื่องอะไรไม่พอใจหรือเปล่าครับ ก็เราคุยกันแล้วนี่ว่ารถคันนี้คุณซินจะขายผมในราคาห้าแสนนะครับ เออหรือว่าผมให้น้อยไปครับคุณซิน งั้นผมให้เพิ่มอีกห้าหมื่นก็ได้นะครับ เออคือผมอยากได้จริงๆนะครับคุณซิน เนี่ยเอกสารทุกอย่างผมก็เตรียมมาครบแล้วอะคุณซินขายผมเถอะนะครับ
โอเคค่ะฉันขาย ฉันขายให้คุณค่ะ งั้นเราไปทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์รถกันเถอะค่ะ
เออซิน เดี๋ยวกันสิ ซิน